ใจดีเพิ่นใจดี เป็นเท่าไหร่
95 หรือ 40 95 40 35
แม่นบอก90เออ แม่น
แม่งเขาเนี่ยทอด
เอาล่ะ ได้หน้าไปหน่อยนึง
ตัวกลายไปได้หน้าแล้วทุกคนเนี่ยนักนี่ตี้ นู่นนี่ ตรงข้างนี่ เออ
<laughs>
กลายมาได้หน้าแล้วไหนนักพอ นิ้วมือนิ้วกลางสิขาดเนาะ
เนื้อหมู ขอบคุณ ไปจ้ะ ไปซื้ออีหยัง จะทอเฮ็ดละว่าของป้าอ่านนี่ล่ะ ยังแต่ทอเฮ็ดกับผักสะแงงให้เด้บ่ทันได้ซื้อเฮ็ดได้ ขนมจักไปซื้อใช้กลับไปพุ่นเลย เอาเฮาว่าสิไปเบิ่งเสื้อผ้าให้ซักกาจักหน่อยเด้ซะ ไปไปไปลูกนักเลยเด้เห็นบอกไปเบิ่งเสื้อผ้าก้อนเลยดีเลย
นักกะยามันนะทุกคนเนาะ ได้หน้าได้ตาแล้ว
<laughs>
ได้หน้าได้ตาก็พอบ่ต้องได้ยา
หิวเมื่อให้กับเจ้า นี่นี่นี่บอกกายไปใช่บ่
เอ้ยเอาแม่นี่บ่
ซื้อ บ่ซื้อส่งกระสั้นให้เราเอาละยาบ่มีส่งกระสั้นนุ่งเด้
มี
ซื้อส่งกระสั้นเอา เนาะ เพราะว่าเราสิเป็นบ้าวแล้วเราสิบ่มีส่งนุ่งแล้วเออ
จะแบบนี้
โตเท่าไดอันนี้
50
ท่านเซ็ตตัวนี้
นิ้วมือเสร็จขาดจริงๆ
นิ้วมือสันขาดจริงๆ สงสาร เอ้ยเนาะ
เฮ้ยเลยเด้ไม่ได้หันแหละ ให้ดูแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว คือกันบ่เพนคือ
โอ้ลูกค้า
คือกันเพิ่นได้ คือกันเนาะ นี่บ่ได้มีหลายตัวให้เลือกซ้ำ ไปกลับไปห้านเดิมเอาในห้านแล้วก็มือ สิ้นนี่ก็สิสโลแล้วได้นี่ได้ บ่เอานั่นดอกเอาลาสี ไป ไป
ไปมาแล้ว
ไปอันนั้นเฮียน 4-5 เดือนเฮียนพิเศษซื่อเฮียนคอม
นั่นแหละว่าจับกล้องแล้วเนาะ
นี่เนาะ จักเลย
บ่แล้วมันเป็น
<laughs> ดีแล้วเนาะ
200,000 ปลายหัวเสือ
น่าจะมักแล้วเนาะสีขาวนี่ งามดีแห่งเรานุ่งยันเราเห็ดเปื้อนนะ บรุษเลยบ่นี่ ฮะ อ๋อ48กับไร เห็นเฮาอยากได้แหงบรุษ <laughs> ให้เฮาอยากได้แหงบรุษทุกคนเลยเพิ่นก็บรุษให้เฮา
ไปเมื่อบัดนี้เบิดแล้ว
เด้
ใช่
ไป
บ่ดีใจบ่ยอมซื้อซอยเนาะ จ่าย
พาแม่
จ่ายก็เฮาจ่ายว่าถือก็เฮาถือเลยทุกคนเอ้ย
จับกล้องให้แม่ อยากเน็บสิ้นพออยากเน็บสิ้น <laughs> ไปทุกคนเนื่องจากว่าเฮาได้ส่งให้น้องซัดกาแล้ว
เงินนี่จังมาแสนๆเนาะทุกคน
เงินตัวเองเฮียว่าเงินมาจากใจโอ้ยโดลาร์
เงินในมือนี่นะกินนี่คือว่ายังเหลือได้เดียว
<laughs> เนื่องจากว่าอันเฮา ได้อัน จะของขวัญให้ซัดก้าก็คือเป็นส่งเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นไปเฮียนเพิ่มเฮียนอย่างกะนุ่งเครื่องธรรมดาแต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากมีเครื่องอะนะ เพราะว่าเฮาก็ค่อยบ่ได้ซื้อ และมื้อนี้ก็เลยว่าเอื้อยซื้อให้ซะสองตัวตัวนึง50,000ทุกคน เดี๋ยวเฮาก็สิได้กลับกันแล้ว
ได้ไหม เอาไว้เอาเครื่องมาไว้ก่อนนะ
ไม่สิหิวซอย เอามาเอาย่อมากับซีนหมูเขาเจ้ามาย่อเขาเจ้ามา มา
เอาเนี่ยมันเบาเลยนะทุกคน
ซีนหมู มาลองกล้องก็ได้เอามา
ใครแน่
มาอันลองกล้องไปเลาะไปเอาอานามีอย่างของเขาเจ้ายังพอได้หมดนะ
ไป
ลูกอยากไปใส่เดี๋ยวนี้สิเลาะไปพูดอีกแน่ เฮาบ่มีตังแล้วเฮาบ่มีตังตีครับตีครับ
บืดนะตังนั่นนะมา
ตั้งนั่งบ่
ตังนะ
ตั้งนั่งโอ้ยขี้ตมพี่น้องเอ้ย เบิดละ ใส่เกิบนี่คือมาคือกับเจ้าก็สิดีเด้เนาะ เบิ่งดู
เบิดละสุกเลย
ยังอยู่ผัดว่าหมด ปามันธนาคารไปใส่ ไปจะเฮาจะกลับไปเอาผักสะแงง คนขายก็หลาย คนซื้อก็หลายทุกคนเอ้ยถ้าว่ามาค่ำนี่สิบ่เหลือเลย เต้าหู้เออนั่นล่ะ เคยกินน้ำเฮ็ดห้านอาหารนะข้าเจ้าเนาะ ไปต้มไปเฮ็ดแกงจืด แซ่บเด้อ
บ่ยานคลิปหลุด
ขายได้ไหนฮะ อันนี้ มาลำไย
คง10,000
เอา
เอาไปเด้อ เนี่ย
เอามันบอก
เอาเท่าไรล่ะบัดนี้เขาบ่ได้บอก
โอ้ เขาบอกซื้อขนมจีนแบบใดล่ะ เอา10,000เอาอันตัวมันนี่
ประมาณเนาะ
เห็ด ราคา
ยกหาก็บ่เห็นเงินก็ได้
โทษเนาะ
โอ้ย
โทษวลีอยู่
เงินหลาย
โทษวลีอยู่
หลายโพส
ไป
เอา ประชดได้ทุกคนเลยบ่หลาย เอาวะ
ลูกยากบ่
พอเบิ่งเห็นแต่คน ว้านี่
บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง <laughs> บ่ซื้อแท้ๆเลยทุกคนเลย เฮาลองว่าบ่ซื้อครับบ่ <laughs> โพดละโพดละโพดละอันนี้จะเป็นหวาย
คนซัดซื้อเนาะ
โอ้ ปัดคอ แม่งกระพุ้นนั่นคือเขาโฆษณานั่นบ่นั่นล่ะ นี่เลยแม่นบ่
คุณหัว
จักเลย เห็นคือเห็นเขาเจ้ากินนั่น อุ้ยไปไปบ่เคยกิน
แม่นมั้ง
เนาะไป
แม่นน่ะ เอาบ่ปลาร้า คนห้ามลา บ่เรื่องปลาร้าแล้วเพิ่นบอกว่า
<laughs>
เพิ่นกินบ่ได้
ตอนนี้ติดขัดกันแล้วคนหลาย เดี๋ยวก็คุบเดียวในนี่ล่ะ <laughs>
มันจะเตรียม
ไปเอาไปเฮ็ดหยังกิน
กิน
ไป
เมื่อลวกกิน
อือฮึ
คือจะโลดน่ะ
<laughs>
มันดีโตระบบ
มะเขือใหม่ๆสดๆเลย นี่ก็คือกัน มาเท่าไรผักสะแงงนี่
นี่จะนักแล้ว
นักเลยนักฮะ
สแงงนะ
น่ะทางคุณ
เดี๋ยวเฮ็ดก็
บ่ว่า นี่ก็มีอยู่พุ่นก็มีไปเอาบ้านท้ายอยู่พุ่นก็มี มันจะโมนักตั้งแต่พี่ไปพุ่น นี
เสื้อ่
ทุกคนมีทุกอย่างเลยเด้อ อันจะเป็นบุญสาร
มาเศร้าพัน
อันนี้ตะกะเตน
มันตะกะแตนสิล่อเฮ้ยนกเขา
แน่
60แม่
ก็แม่นาลีเลยนกเขา
นกเขาบ่แม่นนกเฮา เรายังงงอยู่
<laughs> นกเขาบ่แม่นนกเขา
โอ้ยเห็ดปัวเนาะ
เห็ดปวกเห็ดปวก
ซื้อยังหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มาเตงนี่ ของเราอ่ะ
เดี๋ยวเอาลงเด้อมีคนอยากได้เราโทรหาเองเด้อ
โอเค
เราจะมาอยู่ตลาด เทพสมบัติกับตลาดพุทธวงศ์จ้าทุกคน
เราจะมาขายตลอด
เขียนเพื่อนละ อุดหนุนเพื่อนในเด้อใครที่อยู่อ่ะแถวยมราชก็เอาอ่ะ
ทงเท่าไหร่บักแตงนะ เอาแล้วไหมเดี๋ยว
มันค่อยมาเลือกมาเป็นนะ
เอาตัวมากอ่อนมัน
เอาตัวมาอ่อนๆเบิดเลยสวยงาม
เอา เนี่ยได้
ทง
ข้าว
วันนี้มาอ้อน
ซาว
แต่งให้
นะ
ตัวใดอ่อนก็โอเคแหละพลิกมาตัวพี่
โมโหเลยทุกคนเลย คันผู้บ่าวน้อยแล้วหูอยู่
พูดจักอีกผู้บ่าวน้อยก็ได้
คันอันนี้มันน้อยมันอ่อนแล้วโมโห
นะตัวนั้นแหละ ตัวนี้แหละ
ตามใจเกินก็
เองต้นทรงเองเหรอ
เอาเดินเนี่ยนักๆเลยค่ะก็ได้
นกเขาแม่นนกเฮา ก็ห้องนั้นตัวเท่าไหร่จ้ะนะ
ยกหาบ่เห็นเลยเงิน
อ้าวเงินใช้จ่ายบาทนี่
เจ้าจ่าย ครบแล้ว
มาแนวนักฮะ
บ่เป็นอย่าง
<laughs>
ตัวนี้
ขอบใจขอบใจ
ที่บ่ให้
แม่นแม่นนกเขาว่าแม่นนกเขา
ตัวที่บ่ให้นี่ค่ะย้อนว่าเลือกผู้บ่าวแล้วบ่ให้จ้า
โอเค โอ้ยถูกหมักแตงฮะ <laughs>
นาวเลเด้อจ้า สายเลย
อันที่ใด ผักสะแงงเขาว่างามทางนี้ที่ใดมาเห็นนี่ หืม น้อย มานี่แม่ชีย่างไปซื้อก่อนนี่
ฮะ
เอาแม่เฮ็ดให้ลาวนี่ นี่ทงเท่าใดเฮ็ดนะ
แล้วเอาเฮ็ดหยังเฮ็ดเข็มบ่หรือว่า
บ่เฮ็ดนี่ บ่ เลือกเอา
มาก็หาก็มา ไม่ได้กินน้ำบ่ ไปไกล
เลือกเอาเนาะ
เดินทางไกล
ผักซองทง
เขา จ้า
เอาตัวเทิงเอาให้มันถึกน้ำแล้วก็ได้ โอเค มันไปถึกน้ำ ใบง่ายแค่สิ นี่ละใหญ่
ใบเดียวเท่านั้น
ที่แม่สิกลับไปซื้อผักสะแงงให้กับเจ้าก่อน
เฮาได้มาฮอดเฮือนแล้วเด้อทุกคนเฮาก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะมีมักแตงมันก็
เอามาบวบโย
โย โยถึกบอกแล้วก็
กับมากกันไทยไทย
โอ้ยเว้าดีๆจนว่า FC ข่อยเจ็บหัวสมองย้อนเจ้า
<laughs> อ้าวก็มันมาไทยไทย
ไป
บ่สบาย เป็นไข้
เป็นอะไร หืม หืม เข้าใจเลยปืดบนนู้หา
โอ้บ่ลุกนุนั่งเลย
ลูกก้อนลูกก้อน เออ เออ เอานะ
เป็นบ้าวแล้วบ่มีส่งนุงแล้วทุกคน
บ่พังความ
อันนี้ส่งคันบ่แม่นส่งอย่างใดส่งกับเจ้าเอาให้
ส่งน้องโดลา
เออแม่นบอก
เออเขาให้พ่อยเดี๋ยวคนญาติเอา
นุ่งส่งเอ้ยนี่ อันนี้ทางในนี่ได้ทางในนี่นะ นุ่งส่งไม่ยิ่งนี่ทุกคนน่ะดิบ่มีส่ง
ไปเดี๋ยวเราก็กินข้าวกินน้ำก็นอกตัวที่เขาซื้ออ่ะก็ห้องกระเตมาบ่ฮู้ว่าเขาสิเฮ็ดเมนูหยังกันรอติดตามชมมึงเด้อตอนนี้อยากข้าวแห้งแล้วเดี๋ยวน้องโดล่าไปกินข้าวจากสองสามคาบก่อนจ้า
บอกได้ว่าสองสามคำแล้วยันอิ่มเลย
จนอิ่ม <laughs> ไป